สวัสดีจ้า มาพ้อกันรอบดึกเลยจ้า มาพ้อกันรอบดึกเลย อุ้ย ผม มาพ้อกันรอบดึกนะจ๊ะ มาเจอกันรอบดึกจ้า อัดคลิปเล่นรอบดึก ไม่มีอะไรมาก จะมากินกล้วยโชว์ เอ้า มีมดขึ้นด้วย มดตัวเล็กๆดำๆอ่ะ กินไปแล้ว กินไปแล้วหลายลูกเลย นี่ เอ้า เฮีย โอ้ มันก็หล่นไว้เลย นะ มันงอมละ มันเริ่ม มันเริ่มจะหลุด มาจ้ะ กิน กินกล้วย อืม ง่วงนอน อร่อย อร่อยกำลังดี แล้วก็มีมะนาว นี่ลูกบ้านให้มานะคะ ลูกบ้านให้มา ลูกบ้านที่อยู่คอนโดนะ อืม หวานกำลังดี ก็จะมีมะนาว มะนาวลูกใหญ่มาก เพิ่งปิดออกมาจากต้นนะ ลูกบ้านเอามาฝาก ไปบ้านเสาร์อาทิตย์ ได้แปดลูก ตามจริงก็ได้เยอะอยู่ พี่เขาแบ่งให้ พี่ หอม หอม หอมมากเลย หอมมะนาวแบบ เขาให้เยอะอยู่ พี่ พี่คนที่ทำงานด้วยกันเนี่ย เขาให้มา คู่กะ เขาเรียกคู่กะ เขาให้มา แล้วก็แบ่งให้แม่บ้าน สามสี่ลูก เขาบอกว่าเขาเอาแค่นั้น อร่อย หวาน ตามคนง่วงนอน กินอีกลูกหนึ่งพอ หน้าก็ เป็นฝ้า หน้าเข้าฝ้า หน้าเป็นกระ สิว เพราะเราไม่ได้รักษา เราไม่ได้แต่งหน้า
สวัสดีครับมหาสี่ห้องสองเก้าหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบายค่ะ กินกล้วยโชว์เฉยๆ ขอบคุณ ลูกบ้านนะคะ ที่เอาของมาให้นะคะ เป็นมะนาว เป็นของหวาน เป็นขนม เป็น อะไรที่ยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่า
เก้าหนึ่งคอหมูย่าง คอหมูย่างไปแล้ว
เราก็เกรงใจลูกบ้านนะ เขาเดินเข้าเดินออกเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกบ้าน ทักทาย แต่ใจดี เราก็ประเจิดประเจ้อไปหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะ ลูกบ้านเขาก็ยังเดินอยู่เนาะ เราก็ไม่อยากจะถ่ายลงให้ดูมากมายเนาะ ว่าเดี๋ยวจะเสียงานเรา สวัสดีเด้อจ้ะ ขอบคุณ ลูกบ้านใจดี ใจดีทุกคนค่ะ ลูกบ้านที่นี่ใจดีทุกคนนะคะ เอา เขาอาจจะใจดี ใจดี เขาไม่ค่อยอะไรกับเรา เดี๋ยววันหลัง จะมาเล่าเรื่องประวัติ มาอยู่ที่นี่ ได้แปดปีแล้วค่ะ แปดปีย่างจะเข้าเก้าปีแล้ว เนี่ยที่นั่งอยู่จุดตรงนี้ได้ถึงแปดปี แปดปีกว่าๆแล้วค่ะ แปดปี กับพี่ พี่ พี่ที่อยู่คู่กะนี่แหละค่ะ แต่ลูกบ้านเขาก็ย้ายเข้าย้ายออก คนเก่าก็มีมีแต่ไม่มาก ค่ะ คนเก่ามีแต่ไม่มากรปภก็ เปลี่ยนหน้า คนเก่าก็เยอะ นะคะ อย่างนิติเขาก็เพิ่งเปลี่ยนชุดไปได้ประมาณสี่เดือนห้าเดือนสี่เดือน ก็ยังไม่ ไอ้นี่กันเท่าไหร่ ตอนนี้ก็อยู่กัน อยู่กับนิติชุดเก่าประมาณแปดปีนะคะ เพิ่งจะย้ายออกไป ตอนนี้ก็อยู่ เราเป็นรปภสบายไหมมันก็สบายสบาย สบายอ่ะสบาย สบาย บางทีก็ไม่สบายใจ บางทีเราก็มี อ่าก็อย่างว่าแหละค่ะทำงานที่ไหนมันก็ไม่ได้สบายจนเกินไปแต่เราอายุมากแล้วเราก็ต้อง อ่าเราทำงานอยู่ตรงนี้เราก็ไม่ได้ไปหาไปหาอะไรเนาะแต่ถ้าเราไปอยู่บ้านเราอาจจะทำงานหนักเรา เราอายุเยอะแล้วค่ะเราอายุเยอะแล้วหนูนาน่ะสี่สิบกว่าแล้วนะคะ สี่สิบแล้วค่ะ พี่พี่คนคนที่อยู่ด้วย อ่า ผัดกันผัดเช้าเขาก็อายุ ห้าสิบห้าสิบกว่าแล้วนะคะ ที่เราอยู่ได้ก็เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานหนักมากมายอะไรเราก็อยู่ได้ อยากไลฟ์สดนะอยากไลฟ์สดคุยกับ แต่ว่าคนติดตามแค่ สามสิบ สามสิบกว่าเอง <laughs> เราก็เลยแบบว่าเออก็ยังไม่ยังไม่อยากไลฟ์เนาะ รอให้ มี เอฟ ซี เยอะๆมีพี่ๆน้องๆเข้ามาดูให้มันมากๆกว่านี้ก่อนค่อยจะไลฟ์สดเนาะ เอากันแค่เปิ้ลๆเอากันแค่แบบ หอมปากหอมคอ เดี๋ยววันหลังน่าจะมาเล่า เรื่องที่มาถึงจุดนี้ได้ยังไงมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงมันเป็นยังไงมายังไงนะคะ เรื่องมันยาวค่ะ มาอยู่ที่นี่ มันก็โอเคดีดีกว่าเราไป ทำงานหนัก อายุเราก็เยอะแล้วมันก็ ยังว่าแหละค่ะ ถามว่าไม่อายเหรอหนูนาไม่อายนะคะหนูนาไม่อายเพราะมันเป็นงานสุจริตค่ะ ถามว่าหนูนาอายไหมบางคนก็บอกว่ากลัวไหมไม่มันถามว่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวนะคะเดี๋ยวจะพาไปเดินชมสักหน่อยนึงนะคะ หรือว่าจะเอาไว้วันหลัง เอาไว้วันหลังดีกว่าเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้มันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะคะ ข้างในมันก็แบบ ข้างในมันก็เป็น มันเป็นห้องลูกบ้านนะ อันนี้เป็นห้องนิติ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นห้องลูกบ้านนะคะ เป็นห้องลูกบ้าน ก็จะเป็นห้องลูกบ้าน อันนี้มันก็จะเป็นแบบ เดินเข้าไปมันก็จะเป็น ลิฟต์ อันนี้เป็นนิด อันนี้เป็นยิม เป็นที่ออกกำลังกายอะค่ะ มันไม่ได้น่ากลัว ลูกบ้านเขาก็เดิน เดิน เดินเข้าเดินออก เดินเข้าเดินออกตรงนี้ ตรงข้างหน้านี้ ก็จะมีลูกบ้านเดินเข้าเดินออก คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจหน่อยๆนั่นเด้อจ้า